พูดมา เป็นอะไร พูดมา พูดมาเลย เร็วๆ เป็นอะไรครับ เป็นอะไร พูดมาดิ พูดมา พูดเหมือนเมื่อกี้สิ เป็นอะไร เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ฮะ อาการเป็นยังไง อาการอยากเข้าบ้าน เปิดสิ เอาแง้มให้ มันเป็นประตูเลื่อน แต่มันจะเลื่อนยากนิดนึงเอาเปิดดิ เอาใครเปิดได้ได้เข้านะเนี่ย เร็วๆ เปิดได้ไหม อืม เอา เอาดิ เปิดดิ พี่จีเปิด เปิดดิดิ เปิด อุตส่าห์เปิดให้แล้ว เอา เอาเปิดดิพี่แพนเปิด เปิดให้น้องหน่อยดิ เปิดให้น้องเข้าไปหน่อยดิ เปิดได้หรือเปล่า เอา เอา เอาตัวดันเข้าไป พี่จีตัวใหญ่ๆดันเข้าไปดิ ดันเข้าไป เร็วๆนั่นน่ะเปิดให้เยอะแล้วนะนั่นน่ะพี่หมูแล้วนะ พี่หมู พี่หมูเข้าได้แล้ว ไปดิ เอาสองตัวเอา เอา มันบ่แม่นประตูผลักมันเป็นประตูเลื่อน เอาหูดังน่ะ ดูดดูดดูดเข้าไป เอาโตดูดเข้าไปดู เอาพี่แพนเข้าไป เอาดูดเข้าไป ดูดเข้าไป เอาตัวดูดเข้าไป เปิดรูเอฟแล้วน่ะ เอาตัวดูดเข้าไป ดูดเข้าไป เข้าไป <laughs> สู บ่ได้เข่าดอกมือนี่นะ เอาเปิดให้อีก เอา เปิดเข้าไป เอาดันเข้าไป ดันเข้าไป เข้าไปดิ ตายแล้ว ปึกแต่ว่า <laughs> มันเปิดรูใหญ่ขนาดนี้แล้วยัง ยังพาขันเข่าไม่ได้ นี่แหละ <laughs> เอา ใหญ่แล้วนะเนี่ยพี่จี ตัวพี่จีนะเข้าได้แล้วนะ ไป ไป ไปดูดเข้าไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป <laughs> ติด ติด ตัวติดแล้ว ก็เดินเข้าไปดิ มันเข้าได้ครึ่งนึงแล้วนะน่ะ เข้าไป เข้าไปดิ เข้าไป เข้าไป เข้าไปเร็วๆ เข้าไปดิ เอา บ่เข้าอ่ะเดินเข้าไปดิ อ่ะเปิดให้อีกนิดนึง อ่ะ เข้าไป อ่ะพี่แผนลองเข้าดิ พี่แผนเข้าได้อ่ะ
หนูดากจีแน่หนูดากจีแน่จีเขาบ่ได้นะมันติดหน้าเอิกจีไงนะ
ไปแล้วนะคะไปช่วยเด็กๆก่อน ไปช่วยข้าวจี่ดันดากก่อน